ไปช็อตหรือเปล่าวะเนี่ย ไปกระซิบพอดี <laughs> อะไรนะเข้ากับยุค อ๋อถ้าอายุป้าชอบ มันได้กลับไปเป็นวัยรุ่นอีกรอบหนึ่ง
ไปไหนไปไหน
ฮะ เราต้องมา <coughs> ต่อไปก็ จะเป็น คิวของโซโล่บ้างละ ที่ยืนอยู่บนเวทีค้างมา4เพลงเดี๋ยวขอให้น้องสาวของเรามาโซโล่เพลงของตัวเองบ้างนะครับ ยกเวทีให้กับนัตตี้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะเพลงนี้นะคะก็หนูเนี่ยเคยแบบว่าไปดูหนังนะคะเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะคะพระเอกหล่อมาก <laughs> ไม่เกี่ยวค่ะคือพระเอกนะคะเขาก็แบบว่ารักกันนางเอกใช่ไหมคะแต่คือแบบก็ไม่กล้าบอกกันค่ะแล้วหนูก็ได้ฟังเพลงนี้นะคะแล้วหนูก็ร้องไห้โอ้มันซึ้งมากจริงๆค่ะก็เลยเอาเพลงนี้นะคะมาร้องให้ทุกคนฟังค่ะสักวันหนึ่งค่ะ ไม่รู้ว่านานแค่ไหน ที่ฉันต้องทนเก็บทุกสิ่ง ปิดบังความจริงในใจทุกๆอย่าง ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู และหวังเพียงแค่เธอรู้ สักวันหนึ่ง ขอเสียงนี้หน่อยได้ไหมคะ ทั้งที่ฉันก็รัก ทั้งที่ฉันก็รู้สึก แต่ส่วนลึกข้างในยังไม่ กล้า ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมต้องฝืนแค่ ไหน ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู และหวังเพียงแค่เธอรู้ สักวันหนึ่ง ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู และหวังเพียงเธอจะรู้ ว่าคนคนนี้รักเธออยู่อย่างไรขอให้เธอรู้ สักวันหนึ่ง Intro ยาวมากเลยค่ะ หนูฮูฮาจนหนูเหนื่อยแล้วค่ะ เอาอีกสักหน่อย สวัสดีค่ะ โอ๊ย หนูไม่ไหวแล้วค่ะ intro ยาวมาก หนูฮูฮาจนโหเสียงหนูจะแตกอะ intro ยาวมากนะคะ